ตัวคนก่อเหตุไปช่วยงานศพนะคะแล้วถูกคนตายเนี่ยมาต่อว่าบอกว่าเองน่ะเป็นเอดส์เองอย่าไปจับของจับมะพร้าวที่ใช้ล้างหน้าศพนะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะติดไปด้วย
ปกติมันไม่ติดกันแบบทางสัมผัสไม่ใช่เหรอ
แล้วตัวคนก่อเหตุเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นโรคแบบนั้นค่ะสุดท้ายเขาโมโหทะเลาะวิวาทกับอีกฝั่งหนึ่งแล้วไปหยิบมีดมาแทงเข้าอีกฝ่ายหนึ่งจนกระทั่งเสียชีวิตเลยกลายเป็นว่ามีอีกศพหนึ่งค่ะเกิดขึ้นภายในงานเหตุการณ์เกิดขึ้นในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะในพื้นที่ของสภ.ทวัดบุรีในที่เกิดเหตุอยู่ใกล้กับเมนของวัดมีคราบเลือดเปื้อนเต็มไปหมดเลยค่ะส่วนคนถูกแทงแล้วเสียชีวิตในเวลาต่อมาคือนายไพฑูรย์อายุ50ปีตอนนั้นยังไม่เสียชีวิตคนแถวนั้นก็รีบพาส่งโรงพยาบาลนะคะในที่เกิดเหตุเจอมือมีดค่ะคือนายพิชัยอายุ44ปีมีดของกลางก็ยังเปื้อนเลือดอยู่เลยทีนี้นักข่าวก็ลงพื้นที่ไปสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นนะคะคุณผู้ชมชื่อว่านายสุนทรบอกว่าสองคนนี้นั่งช่วยกันปอกมะพร้าวเตรียมเอาไว้ใช้ล้างหน้าศพแต่ทะเลาะกันเพราะคนก่อเหตุได้ยินว่าผู้ตายไปกล่าวหาว่าคนก่อเหตุติดเชื้อเอดส์แล้วก็เตือนว่าเฮ้ยอย่าไปจับมะพร้าวนะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะติดไปด้วยทีนี้ตัวคนก่อเหตุก็โมโหข้ามกำแพงวัดไปไปเอามีดจากบ้านพักค่ะแล้วกลับมาที่งานศพใหม่ไปแทงผู้ตายจนล้มลงไปอยู่ตรงหน้าเมนเลย
ผู้ถือแข้งว่าจังไดผู้ใดยินว่าผู้เว้าข่าวว่าอันจะคือวางสั่นผีพะนะ เจ้าคือวางสั่นเขาคนกำลังเกลียดข่อยมัดปีตัวข่อยสินั่งกินอยู่ไสได้น้ำหมู่
ผู้ใดว่าเป็นเอดส์ ผู้ใดว่าผู้ใดเป็นเอดส์
ผู้ถือแข้ง ว่าเป็นเอด
โอ
เลยเครียด หลังจากนั้นไอ้ที่ว่าไอ้ที่ถือแข้งนั่น แล้วก็ยังอยู่นี่ล่ะมุ นั่นก็ได้ว่าอันไปอัน เป็นอันนี้แต่มันสิมาตีย่านเขาเจ้ามาตีนะ แล้วมาดีเกี่ยวสองนี่ มานี่ยังมานี่หลังเกี่ยวแล้วยังมานี่ดิ
เดี๋ยวเที่ยวสามเดี๋ยวได้สามอย่างกว่า
นั่นเกี่ยวที่สาม
ตำรวจก็คุมตัวคนก่อเหตุไปที่โรงพักนะคะแล้วก็ดำเนินการต่อเลยทางกฎหมายแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
แล้วเช้าวันนี้ตำรวจยังคงเค้นสอบปากคำกับตัวนายพิชัยนะฮะทั้งคืนเลยมีชื่อบนกระดานบอร์ดด้านหน้าห้องควบคุมผู้ต้องขังด้วยคือเบื้องต้นเขาบอกว่าตรวจสอบประวัติเนี่ยไม่พบว่าพิชัยเขามีประวัติอาชญากรรมนะเพิ่งก่อเหตุอาชญากรรมครั้งนี้ครั้งแรกเลยแล้ววันนี้เตรียมตัวคุมนายพิชัยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพซึ่งจังหวะที่คุมตัวพิชัยออกมาเนี่ยคุณผู้ชม เราได้มีโอกาสพูดคุยกับพิชัยด้วยน้องจ๋ามินตราได้สอบถามว่ารู้สึกยังไงบ้างเป็นยังไงรู้สึกผิดบ้างไหม
เขา ดูถูกผมครับ
เขาดูถูกเรื่องอะไร
ก็ด่าพ่อแม่ผมแล้วก็ว่า ผมมันติดเชื้อเอดส์แล้วก็ต่อหน้าคนเยอะๆงานศพผมก็อายเขาครับ ผมก็เลยโมโหครับ บันดาลโทสะที่นี่ครับ
อันเนี้ยแล้วเราวิ่งกลับบ้านไปเอามีดมาเหรอพี่
ครับ
แล้วตอนนั้นอ่ะเราแทงไปกี่แผล
2 1 2นี่ครับ
2 แผลตอนนั้นเราคิดไหมว่าเขาเป็นญาติเราอะ เราได้ตั้งใจไหมหรือแบบบันดาลโทสะโมโหเพราะโมโห
ผมโมโห โมโหครับ
อยากขอโทษอะไรคนตายไหมหรือครอบครัว
ครับ
โอ้โหจริงๆแล้วทั้งคู่เนี่ยคือตัวพิชัยมือมีดกับไพฑูรย์คนตายมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะฮะและนี่คือภาพล่าสุดเลยคุมตัวพิชัยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ2จุดจุดแรกก็คือที่วัดบ้านเหลื่อมจุดที่พี่ชัยแทงไพฑูรย์ นี่ฮะแล้วก็รับสารภาพทั้งหมดหลังจากนั้นเสร็จจากจุดแรกก็จะพาไปจุด2คือที่บ้านที่พี่ชัยกลับไปเอามีดที่บ้านแล้วย้อนมาเพื่อมาฆ่าไพฑูรย์เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพฤติการแบบนี้ตำรวจบอกว่าข้อหาหลักๆคือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเนื่องจากว่ารู้ตัวมีสติดีถึงขนาดกลับไปเอามีดที่บ้านแล้วกลับมาฆ่าเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถือว่าเป็นการไตร่ตรองไว้ก่อนวันนี้ทำแผนเสร็จปั๊บคุมตัวไว้ที่ห้องขังอีก1คืนฝากขังพรุ่งนี้นะฮะ
ค่ะ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ